เรื่องลำกลม
วัดศิลามงคลพิพิธภัณฑ์หลวงปู่บัว
อะไรอีก
เตมิโยครับ อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ
ไม่รู้
ซ้ายมือเป็นบึงบัวแล้วนะใหญ่ไปเริ่มเลย
แม่
บ้านศิลามงคลครับ อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม ดูดิ บริเวณภายในวัดครับ ร่มรื่นมากฮะ ห่างจากตัวพระธาตุพนมก็ไม่เยอะครับประมาณ เจ็ดแปด โลฮะ ดูบรรยากาศเนี่ยร่มรื่นมาก นี่ฮะ จุดสำคัญของเราที่จะมาวันนี้คือเราจะไปพาไปชมอุโบสถเก่าครับ นี่ฮะ หลวงปู่ขาว นี่ฮะ สักการะหลวงปู่ขาวกันครับ อืม โอ้ อันนี้ก็เป็นเหมือนพระธาตุแล้วแค่ขนาดคล้ายๆกัน เหมือนพระธาตุพนมเลย แต่นี่สีทองครับอลามมาก ทองอลามเลยครับเนี่ย นะฮะ เมื่อกี้ตรงนั้นเป็นหลวงปู่ขาวฮะ เดี๋ยวดูทางฝั่งนี้ฮะ กุฏิบูรพาจารย์หลวงปู่บัว อืม อ๋อ เนี่ย พระเกจิสองท่านนะ อันนี้ไม่แน่ใจฮะไม่มีชื่อกำกับอยู่ นะครับ ไปฮะเดี๋ยวเราไปชมส่วนอื่นกันต่อครับที่นี่เขามีหลายอย่างเลยนะนอกจากเป็นอุโบสถเก่ากว่าร้อยปีเกือบร้อยปีนะครับ ก็ยังมีเรือเก่า แล้วก็มีหลักศิลาด้วยครับ แล้วก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ เงียบสงบฮะ อยู่ริมแม่น้ำโขง เดี๋ยวเราชมทีละเรื่องฮะ ประตูเข้าทั้งหลายทางฮะทางนี้เข้าได้ฮะ โอ้โห ต้นนี้ก็ใหญ่ไม่ให้เล่นนะครับเนี่ย ไม้ใหญ่ อืม อ๋อเนี่ยแหละครับเป็นหลักศิลา
นี่หลักศิลาจารึกดูดูหลักศิลาจารึก
อืม
ข้างหลังจะมีตัวอักษรอักษรขอมอยู่นะ มาดูได้ อันนี้เป็นพญาศรีโคตรบูรณ์ผู้ปกครองเมืองศรีโคตรบูรณ์พญาศรีโคตรบองผู้ปกครองเมืองศรีโคตรบูรณ์
อ๋อ อืม ของเดิมก็อยู่อย่างนี้หรือว่าเขาย้ายมาตั้งไว้ตรงนี้ครับ
อยู่นี้อยู่ในนี้แหละ
เอาอยู่นี้เลยครับ
อยู่นี้เลย
อ๋อแล้วก็สร้างอันนี้ครอบไว้นะ
ก็ไว้เนี่ยเป็นตัวขอมเนี่ยเห็นไหมเขาเขียนไว้
อ๋อ
เขียนไว้อยู่นี่
อืม
ต้องใส่ไอ้นั้นส่องดูจะเห็นชัดเจน
ครับ เหมือนเป็นเสาเขตแดนเลยเนาะ
เขตเมือง
เขตเมือง
เขตเมืองเขา
อ๋อครับ
อันนี้อยู่ฝั่งลาวก็มีอยู่ฝั่งไทยแต่ก็เขตเมืองเดียวกันคือสมัยก่อนมันไม่ใช่ประเทศไทยประเทศลาวเนาะ
อ๋อครับ ครับ
เป็นเมืองใครเมืองมัน
พญาศรีโคตบอง
อืม
อืม ศรีกระบองนี่นะ
อ๋อเขียนอะไร มองไปหา
โอ้ นี่ฮะ สิมเก่าฮะ
ยายอยู่เขตไหนอยู่กรุงเทพ อ๋ออยู่หนองจอก เป็นหนองจอก อ๋ออยู่บ้านอะไรบ้านอะไร โอ้บ้านนาเลียงอ๋อไอ้คนนาเลียงเขามาอยู่นี่นาเลียงมันขึ้นกับนั้นหรือเปล่ามันขึ้นกับบางยางหรือยังขึ้นกับบางยาง ไอ้ตำบลบางยาง
อืม อันนี้ก็สิมเก่าแต่ว่า ความเก่าน่าจะสู้อันเมื่อกี้ไม่ได้นะ อันนี้น่าจะเก่าน้อยกว่าหน่อยครับ ที่นี่ไม่มีภาพนะครับไม่มีภาพฝาผนัง แต่ลักษณะของโครงสร้างอันเดียวกัน โครงสร้างอันเดียวกัน เนี่ยเป็นไม้อย่างเงี้ย ครับ
โอ้มันเปิดอะไรวะ เปิดอยู่โยมมันนี่เปิด
อ๋อครับ อิฐแดงมาก่อนเลยนะครับเนี่ย
นี่นานแล้วจะบูรณะใหม่นะแต่แต่ไม่ไม่ไม่ทำใหม่นะบูรณะเพราะว่าจะเอาไว้อย่างประตูนี่ก็เหมือนกันประตูนี่ก็เขาจะเปลี่ยนให้จะไม่เอาเลย
อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ทางกรุงเทพเขาจะเปลี่ยนให้ใหม่
อ๋อ
ก็เลยอนุรักษ์ไว้
อิฐแดงเลยนะครับเนี่ย
อิฐอิฐเก่าหรอครับ
อิฐเก่า
คือสมัยก่อนนะจะเขาเรียกตีเอานะอิฐนะ
อืม
คือพระเนี่ยจะ ตีแล้วก็เผาเองนะ
อ๋อ
มาทำเลย
ทำเอง
อย่างกำแพงก็เหมือนกันกำแพงวัดก็เผาเลยก็เปลี่ยนกันมาชาวบ้านก็เปลี่ยนกันคืนเป็นเป็นคืนเนาะ
อ๋อครับ
เผา อันนั้นขึ้นไปได้
โอ้
มีของเก่าอยู่พิพิธภัณฑ์ของเก่าไว้เยอะ
อ๋อครับ เนี่ย อันนี้คือพิพิธภัณฑ์หลวงปู่บัวเตมิโยครับ นี่ฮะกำลังบูรณะใหม่ฮะทาสีใหม่ ลงสีเขียวแล้วภายหน้านี่ฮะ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่บัวฮะเตมิโย เดี๋ยวไปไหว้หลวงปู่บัวกันครับ อันนี้ อันนี้ประวัติโดยย่อครับหลวงปู่บัว โอ้โหสองสี่ห้าเจ็ดฮะ อยู่ตำบลพระกลางทุ่งเป็นคนที่นี่เลยฮะคนบุ้งฮี โอ้โห สองสี่ห้าเจ็ดฮะ สี่รวมอายุเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าปี นะครับ โรงพยาบาลศรีราชกรุงเทพนะครับวันที่ห้าสองห้าสามหนึ่ง
เอาที่แม่มุดตื้อเลยแป๊บเดียวก็มา
โอ้
นี่นี่อีตรงนู้นที่เขาไอ้แบงค์ลาวมาทำเป็นดอกไม้พับเป็นดอกไม้ อีอันที่แม่ขึ้นเมื่อกี้
หลวงปู่บัว ของเก่าไว้เยอะเนี่ย อืม อืม ของเก่าๆแล้ว มีภาพเก่าๆ เครื่องใช้เก่าๆฮะ นี่ฮะหลวงปู่บัว
เอาไว้ทุจ้าทุจ้าทุจ้าสวย ทุจ้าสวยหน้าสวย
โอ้ ตะเกียงเก่า มีนี่ด้วยนะ มีหอยด้วยหอยเก่า ไป ไปกันต่อฮะ
ของพระอาจารย์ไม่แน่ใจ
ต่อไปฮะจะมาพามาชม เรือเก่า เรือโบราณจะเป็นเรือลักษณะของเขาเรียกว่าไม้ลำเดียวฮะ
มันไม่ให้
แล้วก็ขุดเอา
ดีไซน์
ไม่มีรอยต่อฮะ โดยหลักแล้วต้องเป็นอย่างนั้นฮะ
ยาวมากก็ต้นนึงนะ
เนี่ย เนี่ย
ต้นนึงเนี่ย
เนี่ยลักษณะของไม้ลำเดียว
เนี่ยนั่งแล้วก็ส่งละคนละคน
เนี่ยไม้ลำเดียวไม่มีรอยต่อ มีทั้งหมดสี่ลำ ต้องดึงไว้ฮะ เก่ามากแล้วนะ
เขาลงอันนี้ไม่ให้เนี่ยไม่ให้แบกออกไป เขาลงอันนี้ขันไม่ให้แบกออกไป
ยาวมากครับเนี่ย
ขนาดว่าดอกมันแล้วใหญ่ขนาดนี้นะ หนาขนาดนี้ลำก็ไม่
นี่ประมาณครึ่งต้นนะเนี่ย ผ่าครึ่งต้นแล้วขุด แสดงว่าเรือลำหนึ่งเนี่ยขุดไม้ได้มัน
สองลำ
สองลำ เนี่ยลักษณะ
แล้วต้นต้นยาวมากนะเนี่ย
ครึ่งต้น
ไม่ได้ต่อนะต้นเลย
ความสูงก็หนึ่งเนี้ย
เด็กว่า ไปยี่สิบกว่า
โอ้
นี่หัวเชิดอีนี้ไอ้นี่หัวไม่เชิดอีขาเชิด
อืม คำสิงเพชรราชครับ วัดหัวเรือ ประมาณนี้ฮะ นี่เป็นกุฏิพระ ดูแล้วแบบ คือลมเย็นนะฮะเงียบสงบมากครับ เหมาะกับการปฏิบัติธรรมอะ แล้ววัดนี้เป็นสายธรรมยุทธ์ด้วยครับ สิมที่เราเข้าไปดูเมื่อกี้ฮะ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับอันนี้เมื่อกี้เราเข้าไปเป็นด้านหลัง นะครับด้านหน้าก็จะหันลงแม่น้ำโขงเองครับ เนี่ย เนี่ยความแปลกใหม่อยู่นี้ฮะ เป็นรูปทหารนะ สองดาวฮะ สมัยนี้สันนิษฐานไว้ฮะร้อยโทครับ เนี่ย หันหน้าลงแม่น้ำโขงครับ นี่ ตอนนี้ก็มี ครับ เป็นรูปทหารถือปืน ว้าว นี่ฮะเขาจะลงระบุพศไปเนี่ยพศ สองสี่ เจ็ด สองสี่เจ็ดสามครับ ถ้าเทียบกับวัดที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้ก็จะ อันนี้หลังกว่านิดหนึ่งครับอันนั้นสองสี่หกศูนย์อันนี้สองสี่เจ็ดสาม ห่างกันประมาณสักสิบสามปี นะครับ นะฮะ ปิดท้ายวันนี้ฮะปิดท้ายที่นี่ ของวัดศิลามงคลนะ เดี๋ยวเราจะโอ้มีภาษาอังกฤษด้วยไม่ธรรมดา วัดศิลามงคล เดี๋ยวเราปิดท้ายที่วันนี้เราจะไปชมวิวแม่น้ำโขงกันเหมือนเดิมครับ วัดทุกวัดที่เราผ่านมานี่ก็จะติดแม่น้ำโขงหมดเลยฮะ ซ้ายมือนี่เขาบอกว่าไป นครพนมได้ครับ ขวามือก็ กลับไปเหมือนเดิมครับ นี่ฮะ วัดศิลามงคล เดี๋ยวพาไปเบิ่งริมโขงครับ อืม อันนี้มันดูใกล้ฮะเนี่ย หรือตัวนี้มันเป็นสันดอนนะไม่แน่ใจ แต่คงไม่ใช่ฝั่งลาวฮะ มันใกล้เกิน อ๋อน่าจะเป็นเกาะสันดอนฮะ เรียกสันดอนกลางแม่น้ำโขง หน้าวัดก็จะมีการเลี้ยงปลาหน้าปลากระชังด้วยครับเนี่ย ปลูกผัก เลี้ยงปลาครับ ปลากระชังครับ และนี้น่าจะเป็นสันทรายกลางน้ำครับสันดอนกลางน้ำก็จะเป็นความดูแลของสปป.ลาวครับ นะครับ มีบ้านเรือนอยู่ข้างบนด้วยครับ โอ้โห บรรยากาศดีมากครับตรงนี้เย็นสบาย นะครับ อันนี้ปลากระชัง นะฮะไหลไปทางขวามือนะคือพระธาตุพนมฮะที่เราผ่านมา ฝากไว้อีกหนึ่งวัดที่สวยครับวัดศิลามงคล อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ และกับวิวสุโขงสวยๆแบบนี้ฮะ